ป๊าด บั้นท้ายงามไหม ดินดำปี๋เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดู SK 200-8 นะครับผม โอ้โห ฟูโซ่ครับ สวยงามครับ โอ้โห ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะเนี่ย ครับผมก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม โอ้ อู่ไหนนี่ ลวดลายเหมือนอู่แถวสงวนศักดิ์เลยคันนี้ เอาละครับ รถมาแล้วนะครับ โอ้โห รุ่นไหนเนี่ย เหมือนโรโบคอปเลย อู่สงวนศักดิ์ตัวนี้ โรโบคอป อู่สงวนศักดิ์ โอ้ สวยอะ เหมือนรถใหม่เลย สวยงามมากครับ ดู โอ้โห สวยจัด 4HK หรือเปล่าเนี่ย ลายสวยครับ นี่ สวัสดีครับ โอ้ เจอกับนี่ครับ SK 200 ครับ ตัวนี้ YN 11 นะครับ รุ่นแรกเลยนี่ ทีมงานอะไรนะ เจิมทรัพย์นะครับ เจิมทรัพย์รุ่งเรืองกิจ โอ้ ทำไมเสียงท่อมันหอนๆ ดีเลย โอ้ บุกี่ครับ บุกี่น่าจะ ตัวนี้น่าจะ 0.9 นะ ประมาณนี้ครับ YN 11 ครับตัวนี้ ทีมงานนี้จะมี 140 อยู่คันหนึ่งครับ โอ้ บุกี่ค่อนข้างหลวม โอ้ย อยากได้ดินไปอยู่บ้านสักพ่วง <laughs> เจอดินแบบนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาอังคารครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติ หรือนางรองก็ไม่แน่ใจนะ โอ้ใส่ดินมาตรฐานครับ โอ้มาอีกคันครับ โอ้ อันนี้อู่ไหนนี่ โอ้ไม่ใช่สงวนศักดิ์แน่นอนครับ มา โอ้โหจงอางนี่อะไรเนี่ยนักมวยเหรอ หรือว่าอะไร ใช่ไหม เหมือนนักมวยเลย เออนักมวยจริงๆด้วย โอ้ สีรถแปลกๆนะทีมนี้ เมกาครับ อูไหนไม่ทราบได้ครับคันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ก็สวัสดีไปยังทีมงานด้วยนะครับผม ทีมงานนี้รู้สึกจะมีผู้สาวขับรถด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ขับคันไหนนะ อันนี้ผมมานี่ก็จะเลิกงานแล้วครับจะ5 โมงแล้ว ลอกค่อนข้างจะบางครับ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับลอกบางแบบนี้นะครับ ก็ ยืดสุดเลยนะครับ ไม่ต้องสุดก็ได้นะ นี่ดู ถ้ายืดสุดมันจะลากมาเต็มลูกกี่เลยนะ ยืนห่างๆแล้วก็ลากสุดเลยเต็มลูกกี่พอดี เห็นว่าน้ำไม่ค่อยถึงครับก็เลยต้องลอกออกนะครับ ไป ไม่มีจมครับดินแบบนี้ สวัสดีครับ สู้ๆกันไปครับทีมงานรถดำนะครับ อู้ดาจะน้ำเต้นให้ ใส่เยอะมากครับ มาตรฐานเลยครับ เอามาดูคันต่อไปครับผม เมกาเหมือนกันนะครับ เขาอังคารนี่คุณคุบอยู่ฝั่งนี้ วิ่งกัน10คันนู่นนะ โอ้ถือว่าเยอะครับ เป็นทีมงานที่ใหญ่พอสมควรครับ รถดำวิ่ง10คันนี่เยอะครับ ปกติก็6คัน7คันก็เยอะแล้วนะครับอันนี้10เลยนะ10รถดำ เติมน้ำมันคันละพันก็10,000ละแมคโครอีก 33,000ต้นทุนประมาณนี้ครับ ต้องมีเงินหมุนวันละ ตีไป 15,000 ครับ ค่ากับข้าวอีก โอ้โห สุดยอดเลยคนขับ แมคโครนี่สับดินมาตรฐานมากลอกนาสวยด้วย นี่แหละครับธุรกิจวิ่งดินนะครับของภาคอีสานก็ ใช้เวลาเนี่ยประมาณ 5-6 เดือนนะครับหน้าแล้ง สวัสดีครับ กดแตรให้ทุกคันเลยครับ ขอให้ได้เงินกันเยอะๆครับหน้าแล้งนะครับ ช่วงกอบโกย นี่คันต่อไปครับผมนี่สุดจัดครับทีเด็ดต้องคันนี้ครับ NPR อู้จงอางสูงมาก อาจจะ115ละ อ้าว ท้ายจะชนเทรลเลอร์แล้วน่ะ ก็ทีมงานไหนอยากให้ไปรีวิวทีมงานก็ทักมาได้ครับ Facebook นัชนินจารัตน์ครับ อันนี้ทีมงานก็ทักมานะ บอกให้มารีวิวทีมงานผมหน่อย ก็มาครับ ถ้าไม่ไกลก็มาได้ครับไปได้ครับ วิ่งไกลพอสมควรนะ โซนนี้จะเป็นถิ่นของซับอุไรนะทีมงานซับอุไร เสียอะไรเสียเชิญ ยังไม่หมดครับรถดำยังมาอีกนะครับ ถ่ายให้ดูทุกคันนะครับ ลมค่อนข้างแรง ไปได้ค่ะ วิ่งในทุ่งนาก็จะประมาณนี้แหละครับนี่ จะมีร่องรถเกี่ยวนะครับ จะขับยากเลย ไปแบบสบายๆครับผม นี่ไม่ต้องเครื่องใหญ่เลยครับ ประหยัดน้ำมันด้วย เอา ไปเริ่มหน้าใหม่ครับ หน้านี้หมดแล้ว ลอกเป็นหน้าเป็นหน้าครับมันจะได้แบบ ระดับมันจะได้โอเคนะครับ เอามากันแล้วครับ เมกา คุ้นๆมากคันนี้ เมกาอีกแล้วครับ ตามตูดกันมาติดๆนะครับผม เอ๊ะคันนี้นี่เหมือนเคยวิ่งอยู่กับใครนะนี่ สวยครับอูสงวนศักดิ์ครับ ฝุ่นตลบเลยครับ อันนี้คือลอกหญ้าออกครับ <laughs> หญ้าเยอะมาก นี่ คันนี้รถใหม่เลยเนี่ยดูดิ นี่ครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับ โอ้สุดจัดครับ ใส่ดินเยอะมาก ไป โอ้ นี่ซูมให้ดูเลยครับ ใส่ดินมาตรฐานมาก มาครับโอ้รถใหม่ครับผม อู่สงวนศักดิ์ รู้สึกคันนี้นี่เสียท็อปเคยถ่ายแล้วเนี่ย มา เลย เดี๋ยวทำระดับก่อนนะครับ นี่ ตรงนี้ดินค่อนข้างจะแข็งนะ อ้าวมาครับ สวยอ่ะอันนี้ เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆหน่อยครับ โอ้รถใหม่เลยตัวนี้ สวยงามครับนี่จะเรียกสีอะไรเนาะนี่ นี่ครับ ก็จะเลิกงานแล้วครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้ว เดี๋ยวปิดท้ายกับเดก้าครับ คันหล่อๆเลยครับ หล่อโหดๆไป สวยครับคันนี้นี่ชอบเลย อุ้ยใส่ดินอย่างกับงานเหมาไป นี่ครับท่อโหด สุดจัด ลั่นหน่อยลั่นหน่อย <laughs> เหมือนหัวสปริงเลยดูดิดู นี่ หัวสปริงแน่นอนครับ อู้กันชนสวยด้วย ดู กันชนนี่ ของอะไรไม่รู้นะ แต่สวยครับ เหมือนของโรโบคอปเลย ใช่เปล่าไม่รู้นะ ใครรู้ก็ช่วยตอบหน่อยหรือว่าของฟูโซ โอ้หมวกเป็นของนอกด้วยครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆครับ เอ๊ะกันชนของอะไรครับเนี่ย กันชนของอะไร
ที่รถมา
ติดรถมาเลยอ่ะ อันนี้หัวสปริงวะเครื่องเท่าไหร่นี่
210
210อ๋อนี่รถบริษัทป่ะ
อูสุรศักดิ์ครับ
ปูสงวนศักดิ์ รถบริษัทเลยใช่ไหมคันนี้
รถของคนขับแมคโครครับ
รถของคนขับไมคโคร อ๋อ เหมือนหัวสปริงเลยเนี่ย ใส่น้อยอยู่ยากครับโซนนี้ครับต้องใส่เยอะๆครับ นี่ ล่า โอ้โหท่อโหดครับ 210เอาแล้วเอาแล้วหาเลือกแล้วครับ <laughs> ต้นไม้อยู่ไม่สุขแล้ว เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ